ที่ขีด
Oh.
Half size เนี่ย ประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม
Ah, I see. Yeah, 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 yeah.
ย่า อ่ะฮะ
Yeah, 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 yeah.
เป้ใช้โย
เพราะว่าถ้ามันกินกุ้งมันวิ่งเข้าหาเมื่อกี้
อืม
ตรงนี้นั่นง่าย
Oh.
เรียบร้อยอยู่ ฮ่าฮ่า
เพราะให้กุ้งกินแล้วไม่กิน
ฮ่าให้โอกาสกินแล้วไม่กิน
ก็มันฆ่าปลาอยู่มันไปกินได้ไง
อ๋อ เออ อุปปลาอยู่เลยอะแน่เป็นไงล่ะครับ
อะไรครับเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
เฉยๆแล้วเนี่ย
โอ้โหสายสวยสายสวย
Blau oder was?
อ่า ตัว นี้
Yeah, I see. Yeah.
สองขีดสามขีดได้อยู่แหม
บอกแล้วอย่าให้ลุงลุก
หล่อเลย ฮะหล่อเลยฮะพี่เป้หล่อเลยฮะ
เห็นเปล่าลุงลุกเลยก็เป็นแบบนี้
เออ มันกินอะไรมันอ้วนเลยวะพี่เป้
Yeah, he like กุ้ง not ปลา
เออ หล่อเลยอ่ะ
Not กุ้งออลี่
อืม
พอตีไปแล้วไม่สนกุ้งนี่อะไรอยู่ในปากมันอยู่แล้ว
ใช่ อุปปลาอยู่เลยตะเกีย
อืมปลา